ที่ว่ากรณีน้องเบญจาที่เขาติดคุก6 เดือนเนี่ย พอไปปราศัยหน้าตึกชิโนไทย บอกแล้วว่าชิโนไทยมันเป็นของอิสัตนรกสิรินธรเทพรัตนสุดาอีขี้5 โลแล้วนะคะ เพื่อนๆทั้งหลายนะนัยยะมันสำคัญนะคะ แล้วก็ ขอเตือนนะคะ ติ่งเพื่อไทยกับติ่งก้าวไกลนะคะ ที่ง้องแง้งกันทุกวันเนี่ย กรุณาสำเนียกไว้ด้วยนะคะว่า IO มันเก่งนะจ๊ะ ติ่งสองติ่งยอมรับตัวเองด้วยนะคะว่าคุณเนี่ย โง่ค่ะนะ รำคาญเห็นแล้วอ่ะเห็นทะเลาะกันเนี่ยที่ทะเลาะกันทุกวันนี่ก็เพราะ IO มันทำงานสำเร็จนะ อย่างเมื่อกี้มาไล่อ่านข้อมูลตลอดเลยนะเนี่ย
อืม
เอ่ยชื่อนะซันเซอินะ บอกว่ากรณียกเลิก112ของพรรคเพื่อไทย แต่สงสัยว่าทำไมก้าวไกลยังเงียบ เย็ดแม่เย็ดแม่ เนี่ยพิมพ์เข้ามาได้ยังไงเนี่ยถ้ามึงไม่ใช่
อืม
IO อีสัตว์ฮะ เนี่ยมันทำให้คนแบบแล้วในกลุ่มเราก็หัวอ่อนด้วยนะ ไปเต้นตามคำอันนี้ของมันแล้วก็งัดกันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะ
อาจจะเป็นทีมเดียวกันก็ได้อาจจะเป็นทีมเดียวกันก็ได้เขาเรียกว่า
อ๋อ
ฝ่ายชงกับฝ่ายตบเขาจะมาเป็นทีมบางคนก็มาเป็นทีม
มันไม่ใช่ชงหรอกมันไม่ใช่ชงหรอกดูเจ๊แขกดูเจ๊แขกไว้ก่อนนะเราอันนี้เราพูดถึงฝั่งประชาธิปไตยนะคะ ขอร้องอย่าเต้นตามไอโอคุณต้อง เขาเรียกว่าอะไรหนักแน่นหน่อยสิคะนะ ยังไม่ทันสำเร็จอะไรเลยมากัดกันซะละนะเห็นมาหลายวันสังเกตมาหลายวันนะคือ IO เขาทำงานได้แยบยลนะคะพวกคุณนะ ฉลาดกับเฉลียวกับไอ้จิ้งจอกเนี่ยมันคนละอย่างกันนะ แล้วเมื่อวานมาแล้วก็เข้าไปฟัง แอบฟังคุณธนาธรรูปหล่อเขาพูดอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า ไม่อยากให้พูดอาฆาตมาตร้ายกษัตริย์ นะเขาจะยกเลิก112นั่นแหละเขาก็ ประมาณนั้นแหละ แต่ไม่อยากให้นี้นะอันนั้นมันก็เรื่องของคุณนะคุณธนาธรนะคะ ดิฉันก็เดินตามแนวทางของดิฉันนะคะดิฉันพูดได้ดิฉันก็จะพูดนะคะ ก่อนที่ดิฉันจะไม่ได้พูดนะคะ ไอสัตว์นรกภูมิพลมหิดลเนี่ยมันกลบขี้กลบความชั่วร้ายได้มิดชิด ก็เพราะควายแดกหญ้ามันเยอะค่ะยุคนั้นนะคะ คิดดูว่ามันขายแร่จนโคตรจะร่ำรวยเนี่ย ยังไม่มีใครเฉลียวใจแม้แต่นิดเดียวรวมทั้งดิฉันด้วยแหละค่ะนะแล้วไอ้ผีตายโหงความตอแหลแม่เย็ดของมึงนี่นะ โคตรจะไร้เทียมทานนะไอ้เล็กโลซานนักยิงกระบาลผู้ยิ่งใหญ่นะ ตอนนี้ก็ไปอยู่ในอเวจีขุมที่ลึกที่สุด เจอส้นตีนของชิดบุตรเฉลียวแล้วก็อานันต์นะ แล้วก็ตีนของนักศึกษาที่มันสั่งฆ่าเดือนตุลานะไอ้ตายหาหมาขี้เรื้อนภูมิพลมหิดลพ่อของไอ้หมาขี้เรื้อนสางหีวชิราลงกรณ์เขาบอกอย่ามาดร้าย อันนี้กูไม่ได้มาดร้ายกูอยากให้มันตายค่ะนะ ขอพูดเรื่องเพชรนะคะ ที่เจอมากมายมหาศาลเนี่ย จนปิดไม่อยู่ในปีนี้และก็ต่อไปนี้นะคะ ภาคอีสานแถบที่ราบสูงและที่ราบต่ำให้เด็กนักเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาหรือว่าวิชาภูมิศาสตร์เนี่ยนะ แต่ที่แน่ๆน่ะแถบจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงมีเพชรค่ะเรียกว่ามหาศาลไอ้สันดานภูมิพลเนี่ยมันเคยหลอกว่าจังหวัดภูเก็ตกับพังงามีเพชรแต่พบน้อยมากไอ้ผีตายโหงลงนรกอเวจีมึงเจอเป็นเข่งๆไอ้สัตว์แล้วก็เจอทุกไซส์ด้วยนะมันเจอมาตั้งแต่ตอนไอ้ร3ร4ไอ้ธรรมยุทธ์ซางหีมาแล้วนะบางทีก็ได้เม็ดเท่าไข่ไก่นะแต่ว่าเทคนิคเจียระไนเพชรมันไม่ดีไม่ทันสมัยนะมันส่งออกอย่างเดียวและก็ทำมาขายให้พวกเจ้าพระยาขุนนางและเจ้าเมืองอ่ะคือพวกศักดินาทั้งหลายแหละที่ซื้อให้บรรดาเมียมันอ่ะดูสิพี่น้องชาวบ้านตาสีตาสานี่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะแม้กระทั่งว่าทองคำที่มีมากมายเนี่ยมันก็ให้คนไปขุดทุกเหมืองเนี่ยเหมือนเวลานี้เลยนะไอ้ภูมิพลไอ้ผีนรกมันรู้มานานแล้วว่าทุกภาคของประเทศไทยเนี่ยมีอัญมณีเพชรทองและก็เงินเนี่ยน้ำมันกับก๊าซเนี่ยอันนี้มันธรรมดาไปซะแล้วนะเพื่อนๆนะ 6,700 กว่าบ่อเนี่ยรวมทั้งอ่าวไทย300กว่าบ่อเกือบ400บ่อเนี่ยมันยังมีอีกนะที่ภาคอีสานที่ยังไม่ได้ขุดเนี่ยแต่สำรวจแล้วนะคะมันมีอีกมากมายเหลือเกินใต้ดินภาคอีสานทั้งภาคเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำมันและก๊าซแล้วก็ตามด้วยทองคำนะคะจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีทองคำขาวและก็ทองคำนะแล้วมีเพชรด้วยนะคะอุดรธานีติดกับจังหวัดเลยค่ะขอบอกว่าเพชรมีเพียบค่ะมีลามมาจนถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะมิหน้าแล้วมันถึงเป็นตำแหน่งอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่อันนี้คือตรากฎหมายที่ออกมาแล้วนะคะเมื่อปี 2561-62 เนี่ยนะรายชื่อจังหวัดเขตอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่เนี่ยมี เชียงใหม่เชียงรายลำปางตากพิษณุโลกนครสวรรค์อุดรธานีบึงกาฬขอนแก่นนครราชสีมาสระแก้วอุบลราชธานีนครสวรรค์กรุงเทพประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีสงขลาภูเก็ตนะแล้วก็พังงานะ แล้วก็เขตอาชญาบัตรพิเศษมันทับซ้อนจังหวัดที่กล่าวมาเนี่ยนะมันมี2อย่างนะและมีเพิ่มอีกก็คือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์แพร่บึงกาฬนครพนมหนองคายมุกดาหารแม่ฮ่องสอนนี่รวมมิตรพิเศษค่ะเอ็กตร้าค่ะเพราะว่าแดกทั้งทหารด้วยนะคะมีเพชรมีทองมีเงินแล้วก็แร่ rare earth นะคะศรีสะเกษและก็สุรินทร์ค่ะนะคะสกลนครเพชรบูรณ์แล้วก็ยะลานะคะอันนี้คือ2เขตอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่กับเขตอาชญาบัตรพิเศษ นี่คือส่วนของตระกูลมหิดลค่ะนะแต่เขตขอประทานบัตรเหมืองแร่เนี่ยมันมีเต็มประเทศนะคะคิดดูว่าแต่ละปีพวกปรสิตและนายทุนเนี่ยมันขุดแร่นี่ขายได้กี่แสนล้านต่อปีนะพสกนิกรหน้าโง่ไม่รู้เรื่องอะไรหรือยังไงฮะทำไมคนไทยถึงได้จนแล้วก็ไม่พัฒนาอะไรเลยไปเปรียบเทียบเมืองหลวงของประเทศอื่นๆสิกลาบุรีนี่ขอโทษนะคะเหมือนสลัมค่ะนะคะลงจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยกลิ่นส้วมหึงเลยนะคะพวกมึงได้กลิ่นไหมคะไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายนะโสโครกมากสนามบินอินเตอร์ของกลาบุรีเนี่ยเชียงใหม่ดอนเมืองภูเก็ตสุวรรณภูมิเนี่ยโคตรจะสกปรกนะขอดูถูกไว้เลยนะคะเพราะว่ามันเหม็นจริงๆค่ะนะคะบอกคำเดียวว่าสยองกลิ่นโชยตั้งแต่บันไดเลื่อนมารับกระเป๋าผู้โดยสารค่ะตรงรอรับกระเป๋าผู้โดยสารกับทางออกนี่จะโล่งจมูกหน่อยนะคะนะอิสลิมลูกทาสเนี่ยสนามบินบ้านมึงเนี่ยกลิ่นเหมือนหีกะหรี่วังเลยค่ะนะแล้วก็ตั้งแต่รุ่นไอ้บอดยิงกับบานพี่ชายเนี่ยนะประเทศก็ไม่เคยพัฒนามันก็แหกตาว่ากำลังพัฒนามา50 ปีแล้วค่ะเย็ดแม่มหิดลนะแล้วมาที่ยุคไอ้สังหีวชิราลงกรณ์นะตอนนี้คนก็จะกลายเป็นจันทานขอทานกันทั่วหน้าแล้วนะคะและรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะคนไทยก็รู้ว่ารัฐบาลไหนดีที่สุดรัฐบาลไหนระยำหมาที่สุดแต่ทุกรัฐบาลมันจะปกปิดเรื่องพลังงานมาตลอดนะคะและเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะไปจับจ้องที่กระทรวงคมนาคมที่มีการโกงกินและร่ำรวยนะทุกคนจะมองข้ามกระทรวงพลังงานและกระทรวงทรัพยากรนะไปโจมตีกระทรวงกลาโหมและกอรมนหน่วยความมั่นคงหีนะแน่นอนนะกระทรวงกลาโหมโดยทหารกอรมน2กองขี้เนี่ยผลาญเม็ดเงินมหาศาลแต่นั่นมันคือการวางงบประมาณไว้ด้วยจำนวนเงินที่ทุกคนรับรู้นะกระทรวงละ300,000 ล้าน400,000 ล้านเนี่ยนะสองกองขี้นะคะแต่กระทรวงพลังงานและกระทรวงทรัพยากรเนี่ยตั้งแต่ปี 2525 มาเนี่ยมันมากมายอภิมหาศาลในแต่ละปีทั้งน้ำมันก๊าซทองคำและแร่ธาตุเพราะฉะนั้นนิตยสารที่เคยประเมินทรัพย์สินของตระกูลมหิดลจันทานว่ามันรวย 30,000 ล้านดอลลาร์นั้นนั่นคือที่มันตรวจสอบได้ไอ้สลิมหน้าโง่ก็ยังไม่เชื่อนะว่าพ่อบอดมันน่ะรวย 30,000 ล้านน่ะไอ้นรกภูมิพลมีเป็นแสนล้านดอลลาร์ค่ะนะคะแต่ตระกูลเฮงซวยเนี่ยมันซ่อนเก่งตระกูลบ้าสมบัติมันยังไม่ทันตายโหงก็เจอกระทุ้งเจอทุบเอาหมดทั้งเพชรของอีผีป้าสิริกิติ์ขี้ขโมยนั่นด้วยนะ แล้วก็ความมหัศจรรย์ของแผ่นดินไทยที่มีโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เก่าแก่เนี่ยมีภูเขาหินมากมายเนี่ยประชาชนทั้งหลายจงโปรดรับรู้ว่าที่ใดมีหินที่นั่นมันจะมีแร่ดีบุกที่ใดมีแร่ดีบุกที่นั่นมันจะมีทองกับเพชรและอัญมณี จังหวัดแพร่นี่มีทั้งทองคำและไพลินและก็เพชรด้วยนะคะส่วนจังหวัดน่านก็มีเพชรมากมายมหาศาลไม่แพ้ภาคอีสานตอนบนเลยนะคะที่ลำธารแถบเขาเนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยจะมีเพชรขนาดใหญ่นะแม้กระทั่งแถบชายเขาแถบชายทะเลด้วยนะคะตรงไหนมีควอตซ์ตรงนั้นก็จะมีเพชรหรือว่าตรงไหนมีโป่งขามหรือว่าแก้วหินหนุมานเนี่ยมันก็จะมีเพชรด้วยเช่นกันนะกรุณาสังเกตผลึกของเพชรให้ดีๆนะคะแล้วตอนนี้มันก็มีตลาดรับซื้อเพชรดิบแล้วเกรดดีๆเนี่ยกะรัตละ 30,000 มีอยู่หลายตลาดด้วยนะคะแล้วที่ดิฉันเห็นเนี่ยมันมีอยู่ตั้งหลายเม็ดเป็นเข่งเลยนะคะมีเม็ดเดียวเนี่ย 1,000 กว่ากะรัตนะ รับรู้ไว้ด้วยนะคะประชาชนคนไทยทั้งหลายนะว่าทำไมไอ้ตระกูลจังไรอุบาทมหิดลเนี่ยมันถึงไม่ให้วัคซีนมันถึงรับคนเข้ามานะคนติดเชื้อเข้ามาฆ่าคนไทยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟังไว้ซะด้วยนะจ๊ะนะเดี๋ยววันหลังจะมาบอกจะมาโชว์ให้ดูค่ะว่าเขาหากันยังไงนะขุดแซะแซะเจอเลยค่ะนะคะนะก็ขอแสดงความยินดีกับประชาชนคนไทยที่ขุดแล้วเจอแล้วแล้วก็เอาไปขายแล้วด้วยนะคะ